พ่อใหญ่ก่อ
มื้อนี้แดดออกดีดีมื้อ
บ่
พายุเซาเข้าแล้วครับ
<laughs>
พ้อแดดแล้ว บ่ตายแล้ว
บ่ตายแล้วเนาะวันนี้
เออ ส่งบ่ขึ้นราแล้ว เสื้อผ้าบ่ขึ้นราแล้ว
ข่อยมีแนวสิถามเจ้าอยู่ ผู้เจ้าได้บวชเรียนเขียนอ่านเนาะ ผู้เจ้าว่าเจ้าเป็นครูคณิตศาสตร์
ว้าย สิบ่ได้อยู่บ่
เออ มีแนวถามครูคณิตศาสตร์หมู่เจ้า
ถามมาโลดได้เบิดล่ะ
เป็นหยังการใช้จำนวนนี่คือเว้าถึงต่างกันแท้
แล้วแต่สถานการณ์ตั๊ว
บ่ ยามคนตีกันนี่มันว่า 1 ต่อ 1 เพิ่นว่า 1 ต่อ 1 แล่นมาบอกครู ครูครับ เขาตีกันเป็นยังไง 1 ต่อ 1 เพิ่นว่ามีผู้ละคนจังซี่ สมมุติ
ทางละคน
ทางละคน แล้วเป็นหยังยามผู้หญิงกับผู้ชายอยู่นำกัน คือเอิ้นว่า 2 ต่อ 2 เจ้าเว้ามาดู ผู้ใดบวชเรียนเขียนอ่าน
ว้าย ก็บ่รู้แล้ว
มีคำตอบให้อยู่บ่
บางเทื่อมันสิได้ลูกแฝดก็ได้
บ่ <laughs> เลยว่า 2 ต่อ 2
แม่น
ว้าย มาตั๋วกันเด้อหัวหน้า
บ่ อีหลีแล้ว